มองแล้วฉันเข้าใจ ได้แต่คอยเฝ้าดูและรับฟัง วันไหนที่เธอเจอคนที่รัก บอกกับตัวเองให้ฝันแค่พอประมาณ แค่ให้พอชื่นใจ บอกเอาไว้ว่าควรพอแค่นี้ แค่เป็นอีกคน คนอีกคน คนหนึ่งคน คนที่รักเธอไกลไกล คนที่ไร้ตัวตนในสายตา แค่คนอีกคนเป็นอีกคน คนที่มองอยู่ทางนี้หวังดีต่อเธอเรื่อยมา ไม่แค่ว่าเธอไม่เคยเห็นค่าความสำคัญ
ขอบคุณครับ
โอ้เพลินนะ เพราะมากฟังแล้วเป็นไงเป็นไง
เชิญค่ะ ลืมเกือบลืมกด
เกือบลืมกด
ตอนที่เขาส่ง
อ่า
เลิฟให้ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
ขออนุญาตนะคะพี่ลิง กลัวพี่เขาเจ็บคอ
แหมลูกจ๋ารักษาอาการหน่อยลูก
เออ
โอ้ยคุ้มค่าแล้วครับวันเนี้ยมา
ทำไปได้ทั้งหมดห้าดวง มันไส้